นี่ไง บริษัทที่เราจะมา present งานกัน
พี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
มันมีฝรั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ
อ้าวแล้วไงอ่ะ
พี่ก็ฉันพูดภาษาอังกฤษไม่ได้อ่ะ หึฉันเนี่ยนะพี่ไม่ชอบเลยเวลาไปไหนมาไหนแต่ละทีนะไอ้พวกฝรั่งเนี่ยแม่งชอบเข้ามาถามทางฉันละเกียดจริง
อืม นี่ไง บริษัทที่เราจะมา present งานกัน
ๆอืม ใช่พี่แล้ววันนี้เราต้องได้งานเพราะงบประมาณตั้งสิบล้าน
สิบล้านเลยเหรอ
ใช่พี่
ต้องตั้งใจให้เต็มที่นะ เอาให้ได้
แน่นอนอยู่แล้วเพราะเราไป present งานบริษัทไหน
ไม่เคยพลาด
ไม่เคยพลาด เออพี่เราคู่แข่งเราอะเป็นใครพี่พอรู้ปะ
อ๋อ พี่ไปสืบมาแล้วแหละ มันเป็นบริษัทใหม่ ไม่มีอะไรหรอก เราชนะสบายสบาย
งั้นก็ปอกกล้วยเลยละสิพี
อื่ ม
พี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
มันมีฝรั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ
อ้าวแล้วไงอ่ะ
พี่ก็ฉันพูดภาษาอังกฤษไม่ได้อะ
เราเป็นคนไทยนะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ไม่เห็นจะแปลกเลย พวกมันเนี่ยก็พูดภาษาไทยไม่ได้เหมือนกันแหละ
เออจริงพี่งั้นแปลว่าที่เราพูดพูดกันอยู่เนี่ยมันก็ไม่รู้เรื่องอะดิ
มันจะไปรู้เรื่องอะไรล่ะโอ้ ยิ้ม มันยิ้มให้ยิ้มให้มันนะ
หืมฉันเนี่ยนะพี่ไม่ชอบเลยเวลาไปไหนมาไหนแต่ละทีนะไอ้พวกฝรั่งเนี่ยแม่งชอบเข้ามาถามทางฉันละเกียดจริง
อืม
ๆพี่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  มันยิ้มให้อ่ะ
ยิ้มต่อไปยิ้มต่อไป
ยิ้มตอบเหรอ
เออ เห็นนะมันไม่รู้เรื่องไอ้พวกเนี้ยนะชอบมาแย่งงานคนไทยไอ้งานดีๆอ่ะมันเอาไปหมด
เออ
เออ
จริงพี่ก่อนฉันจะมาทำบริษัทนี้นะฉันเคยไปสมัครงานที่หนึ่ง รู้ไหมทำไมฉันไม่ได้งาน
ทำไมอ่ะ
เพราะไอ้พวกฝรั่งเนี่ยชอบเอาภาษาของมันอะมาเป็นจุดแข็งในการขายแล้วมาปาดหน้างานฉันไปเฉยเลย
นั่นไง เพราะว่าอยู่ที่บ้านมันเนี่ยมันก็เป็นได้แค่ฝรั่งขี้นก มันก็เลยต้องมาแย่งงานคนไทยอย่างพวกเรานี่ไง พี่ขอปฏิญาณเลยนะว่าพี่จะไม่มีทางร่วมงานกับฝรั่งเด็ดขาด
จริงพี่ฉันเห็นด้วย โอ้ยพี่มันไปแล้วตอนแรกฉันก็นึกว่ามันจะไปหยุดคุยกับเราซะอีกเนี่ย
จะคุยอะไรมันไม่รู้เรื่อง
นั่นสิไปพี่เราไปเอาบัตรกันดีกว่า
เอาว่างแล้ว
งานนี้เราจะพลาดไม่ได้
อ่ะ
สวัสดีค่ะ ติดต่อแผนกไหนคะ
คือมา present งานนะครับ ไม่ทราบว่าต้องติดต่อแผนกไหน ต้องแลกบัตรด้วยไหมครับ
อ๋อ ต้องแลกบัตรค่ะ นั้นขอแลกบัตรด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ นี่ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
พี่ยาครับ ช่วยดูเอกสารให้ผมหนะครับ
ได้เลยจ้ะ
อ้าว
เอ้า
ไอ้เก่งน้องบี
ไอ้ผา นี่มึงทำงานอยู่บริษัทนี้เหรอวะ
ใช่
ดีใจแล้วเนี่ยที่ได้เจอพี่ผาที่เนี่ยแบบนี้ก็แปลว่าใช้เส้นได้ดิ
ใช้เส้นอะไรนี่พวกแกมาทำอะไรกัน
ก็เราสองคนเนี่ยจะมา present งานโปรเจกต์สิบล้านอะว่าแต่แกพอจะมีข้อมูลวงในไหมเผื่อมันจะมีทางลัดให้พวกเราเข้าไป
อ๋อ ไอ้โปรเจกต์สิบล้านน่ะเหรอ ฉันไม่รู้เรื่องหรอก เพราะว่าท่านประธานเขาดูแลเอง
อืม
อืมแล้วท่านประธานของพี่อ่ะเขาชอบอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าเผื่อฉันอ่ะจะไปหามาให้
เอ้ยพวกช็อกโกแลตหรือว่าพวกอะไรไอตงไอติมอะไรเงี้ยขนมอะไรมีปะ
เออ
โอ้ย ไม่ต้องหาอะไรไปให้เขาหรอก ท่านประธานอ่ะเขาชอบคนตรงไปตรงมา ขยัน แค่นั้นแหละ พวกแกสองคนน่ะตั้งใจ present งานเถอะ
อือหือนี่มันก็เข้าทางเราสองคนเลยนะเนี่ยตรงเดะ
<laughs> ขอให้โชคดีด้วยเดี๋ยวไปก่อน
เอ้ย
พี่ยาครับ
เรียบร้อยแล้วจ้ะ
ขอบคุณมาก โชคดีนะเว้ย
สวัสดีครับไม่ทราบว่ามา present งานเหมือนกันเหรอครับ
อ๋อใช่แล้วครับผมมาจากบริษัท Do indy TV Production ครับ
นี่เหรอคะพี่เก่งบริษัทที่จะมา present งานแข่งกับเรา
ได้ข่าวว่าเป็นบริษัทใหม่เหรอครับ
ใช่แล้วครับบริษัทของผมเนี่ยเปิดมาได้หนึ่งปีกว่าๆแล้วครับ
เปิดบริษัทมาได้แค่ปีกว่าๆไม่ทราบว่าเอาความมั่นใจมาจากไหนคะที่จะมา present งานแข่งกับบริษัท top five ของประเทศ
เออคือ
แน่ใจเหรอคะว่าจะได้งานนี้
น้องบีอย่าพูดแบบนี้สิคู่แข่งเราเนี่ยเขากลัวจนหมดแล้วอะเออไหนๆคุณก็รู้แล้วนะว่าเราเนี่ยเป็นบริษัทใหญ่ถอนตัวตอนเนี้ยก็ยังทันนะครับ
แล้วที่สำคัญพวกเราก็ไม่เคย present งานที่ไหนแล้วไม่ได้ถอนตัวตอนนี้เลยไหมคะ
เออ คือ
ผมว่าบริษัทเล็กๆอย่างคุณเนี่ย น่าจะไป present ที่โรงงานเล็กๆก่อนดีไหมครับ และอีกสักสิบปีอ่ะค่อยมา present แข่งกับพวกเรา
จริงๆแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากหรอกนะครับ ผมก็แค่จะตั้งใจทำให้เต็มที่ที่สุด ถ้าเกิดว่าบริษัทของพวกคุณได้ ผมก็ดีใจด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดบริษัทของผมได้เนี่ย ผมก็จะตั้งใจทำอย่างสุดความสามารถ ในฐานะที่ผมล้มบริษัทยักษ์ใหญ่ได้ไงล่ะครับ
เฮ้ย พูดอย่างนี้ได้ไงวะ ไม่ใช่ขอเตือนให้เลยนะ ให้รีบถอนตัวไปซะ ไม่งั้นน่ะ อาจจะเสียใจทีหลังได้นะเว้ย
ท่านประธานมาแล้วครับ
Good morning, everyone. Please take a seat.
นี่ไอ้ฝรั่งคนเมื่อกี้นี่ แล้วเมื่อกี้มันพูดอะไรอ่ะหนูฟังไม่ออก
ใจเย็นเดี๋ยวพี่เองพี่เอง Hello yes
Oh, yeah.
okay thank you
Yeah, yeah. Okay, you're welcome. Okay, we are all here because we have a big project that we had five countries in our partners. So this will be a very big amount of money. I hope you do your best on your pre- presentation.
อื
Yes sir.
ม
Good.
พี่ มันพูดว่าอะไรอ่ะ หนูฟังไม่ออก
เฮ้ย เออ ไม่เป็นไร พี่จัดการเอง Hello um okay and and um thank you.
Uh, you're welcome. All right. After I have, I have seen all of your presentation, I have decided to send. I have decided to sign a contract with คุณท็อป
เอ้ย
So congratulations to คุณท็อป
เฮ้ย เขาพูดว่าไงไว้หน้าจืด ทำไมเขาปรบมือให้แกวะ
ที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ คือผมต้องการเซ็นสัญญากับคุณท็อป
พี่มันพูดภาษาไทยได้ ไหนพี่บอกว่ามันไม่เข้าใจภาษาไทยไง เนี่ยพูดชัดกว่าหนูอีก
พี่ได้ยินแล้ว ใครจะไปรู้ล่ะ หน้ามันฝรั่งสักขนาดเนี้ย
แล้วเอาไงอะ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นนิ่งๆไว้ก่อน
ผมขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะ ที่ผมไม่เลือกพวกคุณอ่ะ เพราะคนที่ผมต้องการทำงานด้วย ผมต้องการคนที่ซื่อสัตย์พูดจาตรงไปตรงมา และไม่พูดจาลับหลังคนอื่น ซึ่งพวกคุณไม่มีคุณสมบัติพวกนี้เลย คุณจำได้ไหมครับที่คุณพูดข้างหน้า คุณบอกว่าไอ้ฝรั่งเนี่ยมันเป็นฝรั่งขี้นก
โอ้ยแม่น
ชอบถามทางน่ารำคาญ และเข้ามาแย่งงานคนไทย
รายละเอียดครบ ผมขอโทษจริงนะครับแต่ว่าคุณทำกับผมแบบนี้ไม่ได้นะครับคือบริษัทผมเนี่ยเปิดมาสิบกว่าปีนะครับประสบการณ์เยอะกว่ามันเยอะครับนี่มันแค่เปิดมาปีเดียวเองครับบริษัทเล็กๆเองยังไงต้องเลือกบริษัทผมนะครับ
ผมได้ตัดสินใจไปแล้วครับ เชิญพวกคุณออกไปดีกว่า คุณท็อปครับ เดี๋ยวขอเชิญไปที่ห้องทำงานผมนะครับ เพื่อเซ็นสัญญา
เฮ้ยป๋าเฮ้ยช่วยเพื่อนหน่อยดิวะ
ช่วยอะไรมึงไม่ได้หรอก ไปก่อนนะเว้ย
เฮ้ยป๋า
พี่ไหนพี่บอกว่าเขาฟังไม่รู้เรื่องไง พี่เลยอะเอาพี่คนเดียวเลย